สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังคนอนาคตโลก ในหนังอาจจะเล่าถึงเหตุการณ์คล้ายกับโลกจริงที่เราอยู่เนี่ยแหละครับ เมื่อโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ ความแห้งแล้ง ภัยธรรมชาติ การขาดแคลนอาหาร จนทำให้ผู้คนน่ะล้มตายไปมากมาย เมื่อใกล้ถึงทางตัน นักวิทยาศาสตร์จึงมองหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ ที่มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ปี สองพันหกสิบสาม มนุษย์ได้ค้นพบดาวเคราะห์ดวงนั้น ซึ่งใช้เวลาเดินทางถึง แปดสิบหก ปี นักวิทยาศาสตร์จึงวางแผนกันว่าเราต้องใช้ถึง สาม เจเนเรชันเพื่อไปถึงดาวดวงนั้น มนุษย์ที่ถูกส่งไปต้องเกิดจากการผสมเทียม แล้วก็เลี้ยงในระบบปิด เพื่อไม่ให้คิดถึงโลกหรือว่าพ่อแม่ มันมีเหตุผลอยู่นะครับ คุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นคนอย่างเราปกติเคยเห็นโลกกว้าง แล้วอยู่ๆต้องถูกจับยัดใส่ยานอวกาศแคบๆคงเครียดน่าดูถูกไหมครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ริชาร์ดกังวลคือ พวกเด็กๆจะรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ไหมระหว่างเดินทางเจ้าหน้าที่ริชาร์ดเลยอาสาตัวเองขึ้นไปดูแลเด็กๆณตอนนี้นะครับเด็กๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวไปหมดแล้ว ทุกๆวันน่ะพวกเขาจะถูกฝึกอบรมตามโปรแกรมที่เขียนมา ไม่ว่าจะเป็นการไซโคว่าพวกน้องๆคือความหวังของมวลมนุษย์ ต้องออกกำลังกายจะกินจะดื่มอะไรพวกน้องไม่มีสิทธิ์คิดครับ เรียกว่าเป็นหุ่นยนต์ในร่างมนุษย์ แค่ทำตามคำสั่งไปวันๆ แต่น้องๆก็ดูไม่เครียดนะ เอาจริงๆคือน้องๆไม่รู้สึกอะไรเลยครับ เพราะว่าทุกคนน่ะจะถูกสารเคมีชนิดหนึ่งผสมลงในน้ำสีฟ้าแล้วก็ให้ดื่มทุกวัน น้ำชนิดนี้นะครับทำให้น้องๆไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกบอกให้ทำอะไรก็ทำ ไม่มีความคิดเรื่องเพศหรือความรุนแรงแบบที่มนุษย์มี เหตุผลที่ทำอย่างนี้นะครับก็เพื่อควบคุมประชากรไม่ให้ล้นยาน แล้วก็ไม่ให้กินอาหารมากเกินไปโดยไร้ความจำเป็น แอดถึงบอกว่าน้องๆอ่ะคือหุ่นยนต์ในร่างมนุษย์ผอ.ริชาร์ดเขารู้ว่าหน้าที่ที่ควรทำคืออะไร แต่เขาก็เลือกที่จะทำผิดเพราะความเป็นมนุษย์ ด้วยความเหงาอ่ะเขาเปิดรูปครอบครัวแล้วก็เล่าให้เซล่าฟัง สิ่งที่ริชาร์ดทำอ่ะมันเป็นเมล็ดแห่งความสงสัย ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความโกลาหลได้ในอนาคต จอมอนิเตอร์ดังขึ้นและแจ้งว่ามีสารพิษประเภท ที ห้าสิบหก คริสโตเฟอร์ก็รายงานกับริชาร์ดว่ามีสารพิษในท่อระบายน้ำ ริชาร์ดก็บอกแค่ว่าให้เปลี่ยนไส้กรองก็แค่นั้น ด้วยความสงสัยนะครับ คริสโตเฟอร์เลยถามเขาว่าเรากินสารพิษเข้าไปหรอครับ ริชาร์ดก็ตอบแบบแถๆว่าอาจจะเป็นพิษกับพืชแต่ไม่เป็นพิษกับมนุษย์หรอก จริงๆก็คือไอสารสีฟ้าเนี่ยแหละ ด้วยความสงสัยอันนี้นะครับ คริสโตเฟอร์เลยไปหาข้อมูลจาก database แต่ก็พบว่าสาร ที ห้าสิบหก ถูกปิดกั้นไม่ให้เข้าถึง แอดต้องขอเพิ่มนิดนึงนะครับ คริสโตเฟอร์กับแซกเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วไอ้สองคนเนี้ยก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมฐานข้อมูลต้องปิดกั้นการเข้าถึงด้วยวะ คริสโตเฟอร์เลยแฮ็กเข้าระบบ จนเขากับแซกเห็นว่ายามันผสมอยู่ในน้ำที่ทุกคนดื่ม วันต่อมาทั้งสองคนเลยตัดสินใจไม่ดื่มน้ำสีฟ้า และเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนอีกสองคนฟัง เด็กๆก็เริ่มตั้งคำถามกันว่าริชาร์ดโกหกทำไม แล้วด้วยความฉลาดของคริสโตเฟอร์นะครับเขาแฮกจนเห็นห้องลับหลังกำแพง แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไง เด็กทั้งสี่คนก็เริ่มคิดว่าสิ่งนี้มันชักไม่ชอบมาพากลและ คริสโตเฟอร์เลยเข้าไปถามริชาร์ดว่าทำไมคุณถึงไม่บอกเรื่องห้องที่อยู่หลังกำแพงริชาร์ดก็ตอบว่าบางภารกิจเขาก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากคุยกับคริสโตเฟอร์เสร็จริชาร์ดก็ไปรายงานศูนย์บัญชาการที่โลกว่าเด็กๆเริ่มสงสัยในตัวเขาพวกเขามีความคิดและนั่นอาจจะทำให้พวกเด็กๆเสียความเชื่อมั่นในตัวริชาร์ดและอาจจะไม่ทำตามภารกิจริชาร์ดเลยแจ้งกับโลกว่าเขาต้องการเล่าความจริงทุกอย่างให้เด็กๆฟังแต่ยังไงก็ต้องรอทางการอนุมัติครับซึ่งข้อความที่ริชาร์ดส่งไปกว่าจะถึงโลกมันใช้เวลาถึงสองเดือนกว่าๆแล้วกว่าคนบนโลกจะเห็นแล้วไหนจะต้องประชุมแล้วส่งกลับมาอีกอ่ะนานโพด พอคริสโตเฟอร์กับแซคไม่ได้กินยาสีฟ้านานๆนะครับพวกเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อเพศตรงข้ามแซคอะเขาเป็นสายบวกอยู่แล้วเขาเข้าไปคุยกับเซล่าแซคบอกว่าเซล่าดูเปลี่ยนไปดูไม่เหมือนเดิมเซล่าก็บอกก็ใช่อะดิก็กูโตแล้วไงคือตาแซคอะมันเริ่มมีสัญชาตญาณแบบผู้ชายมีก็คืออารมณ์ทางเพศนั่นแหละจนเขาว่าไปเผลอดึงแขนเซล่าริชาร์ดก็เข้ามาห้ามนะครับเพราะกฎบนยานคือห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันแซคก็เริ่มมีนิสัยรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาชอบเอาชนะยิ่งชนะคริสโตเฟอร์เขายิ่งมีความสุขครับ ระหว่างท่องอวกาศจะมีเสียงแปลกประหลาดเกิดขึ้นริชาร์ดให้เหตุผลว่ามันเป็นเพราะอุณหภูมิมันเย็นยานก็เลยหดตัวแต่ก็นั่นแหละครับเด็กๆไม่เชื่อแซคกับเพื่อนอีกคนหนึ่งคิดว่ามันน่าจะมีเอเลี่ยนอยู่ข้างนอกนั่นถ้าดาวของเรามีชีวิตที่ดาวดวงอื่นก็น่าจะมีเหมือนกันไม่งั้นเสียงพวกนี้จะมาจากไหน
ถ้าบนดวงดาวมีสิ่งมีชีวิตที่นี่ก็มีได้จริงมะ
หลังจากเหตุการณ์อะไรพวกนี้นะครับแซคก็เริ่มไม่พอใจในตัวริชาร์ดมากขึ้นเรื่อยๆเขาเห็นริชาร์ดแตะเนื้อต้องตัวเซล่าเขาเลยตั้งคำถามว่าแล้วทำไมกูถึงแตะตัวเซล่าไม่ได้วะไอริชาร์ดแม่งยังแตะได้เลย
เขาแตะเธอได้ แต่ฉันห้าม
ตอนนี้ที่ยานอวกาศนะครับมีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารกับโลกริชาร์ดเลยตัดสินใจจะออกไปซ่อมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเสียงแปลกๆที่ดังออกมาจากยานไหมส่วนตาแซกกับฮอร์โมนเพศชายเขายิ่งพุ่งพล่านหงีนั่นแหละครับหงีจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เขาเข้าไปลวนลามเซล่าพยายามจะขืนใจเธอดีนะที่ริชาร์ดมาเห็นก่อน พอหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับริชาร์ดได้รู้จากปากเด็กคนหนึ่งว่าคริสโตเฟอร์กับแซคเลิกกินน้ำสีฟ้าริชาร์ดเลยเล่าเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมพวกเด็กๆถึงต้องกินน้ำนั้นซึ่งคริสโตเฟอร์ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับเราจะกินไอ้น้ำนั้นไปทำไมในเมื่อยังไงเราก็ต้องตายอยู่ดีทำไมเราถึงไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้แต่ก่อนที่จะได้ทำอะไรต่อหรือว่าเถียงกันนะครับริชาร์ดก็ให้คริสโตเฟอร์ออกไปช่วยซ่อมเสาอากาศที่ส่งข้อความไปยังโลกคริสโตเฟอร์ก็บอกว่าผมไม่อยากไปจะไปทำไมวะริชาร์ดเลยให้เหตุผลว่าถ้าซ่อมเสาสัญญาณได้เสร็จไวเท่าไหร่นะฉันก็จะส่งเรื่องน้ำสีฟ้าเนี่ยแหละไปที่โลกว่าพวกเธอไม่ต้องกินได้ไหมคริสโตเฟอร์ก็เลยยอมออกไปซ่อมกับริชาร์ดครับ ระหว่างที่ซ่อมตัวส่งสัญญาณนะครับก็เกิดเหตุบางอย่างอยู่ๆก็เกิดแรงสั่นสะเทือนไฟฟ้าลัดวงจรพร้อมกับเมฆสีดำจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้ริชาร์ดตาย พอสถานการณ์เป็นแบบนี้นะเด็กๆก็ขาดผู้นำทัพนึกออกไหมพวกเขาเลยต้องโหวตกันว่าใครจะขึ้นเป็นหัวหน้าคนต่อไปปรากฏว่าคริสโตเฟอร์ได้ตำแหน่งนี้ไปครองครับซึ่งตาแซกเองก็อยากเป็นผู้นำแล้วเขาก็ไม่ชอบทำตามคำสั่งใครถ้าว่ากันว่าตามกฎระเบียบแล้วเมื่อริชาร์ดตายต้องทำลายของส่วนตัวของริชาร์ดทิ้งเพราะว่านักวิทยาศาสตร์บนโลกไม่อยากให้คนบนยานเห็นภาพต่างๆนะกลัวจะเกิดกิเลสกลัวโหยหากลัวความโกลาหลที่จะเกิดขึ้นภายในยานสมมุตินะคุณอยู่ในยานแคบๆแล้วแม่งเห็นต้นไม้เห็นภาพยนตร์เห็นนั่นนี่นู่นนะคุณก็มีกิเลสอยากมีอยากได้นึกออกปะแล้วที่สำคัญนะมันจะมีประโยคนึงที่ริชาร์ดพูดในวิดีโอก่อนที่เขาจะตายว่าริชาร์ดอยากปกป้องพวกเด็กๆแล้วด้วยความพูดอันนั้นนะครับมันทำให้คริสโตเฟอร์กับเซราคิดว่าบนอวกาศอาจจะมีเอเลี่ยนก็ได้นะสุดท้ายเซราก็ไม่ได้ทำลายภาพถ่ายหรือวิดีโอของริชาร์ดใดๆทั้งสิ้นและเนี่ยมันเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆแห่งความโกลาหลตอนนี้ที่คริสโตเฟอร์อยากรู้คือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมริชาร์ดถึงตายซึ่งเหตุการณ์จากไฟลัดวงจรนะครับทำให้ระบบกล้องวงจรปิดเสียซึ่งตอนนี้กำลังซ่อมอยู่สถานการณ์บนยานคือเด็กๆอ่ะไม่มีใครดื่มน้ำสีฟ้าอีกต่อไปแล้วและค่อยๆขาดความเป็นระเบียบอะไรที่ควรทำก็ไม่ทำส่วนตาแซกเนี่ยหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับความหงี่เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครเขาเริ่มแบบหาเรื่องซอยหญิงซึ่งเด็กคนอื่นๆน่ะก็ทำเหมือนกันครับแล้วจากหลักฐานที่เซล่าไม่ยอมทำลายแซกกับเด็กคนอื่นๆน่ะก็เข้ามาดูวิดีโอดูภาพถ่ายแน่นอนว่ามันทำให้พวกเขาอ่ะมีความคิดแบบอิสระพอเห็นแบบนั้นนะครับเซล่าเลยไล่แซกกับคนอื่นๆออกจากห้องของริชาร์ดเพื่อหยุดเรื่องราวเหล่านี้แซกเลยเข้ามาขู่ว่าเซล่าเธอจำไว้นะต่อไปเนี้ยเธอไม่มีริชาร์ดคอยปกป้องอีกแล้วเซล่าที่รู้ว่าตัวเองไม่ปลอดภัยอ่ะเธอเลยพกมีดติดตัวแต่แซกเองอ่ะก็เริ่มหาตัวเซล่าเพื่อหวังจะปล้ำเธอคริสโตเฟอร์ก็รู้ทันครับเลยมาหาตัวเซล่าก่อนแล้วก็เข้าไปกอดเซล่าพอแซกไม่เห็นน่ะจะเหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าเซล่าคือของกูซึ่งตาแซกมันก็เดินออกไปครับพอเห็นภาพแบบนั้นน่ะ แต่การทำแบบนี้ทำให้เซล่าก็ไม่ค่อยไว้ใจในตัวคริสโตเฟอร์ถึงเขาจะพยายามช่วยเธอก็เถอะนะเซล่าบอกกับคริสโตเฟอร์ว่าฉันน่ะดูแลตัวเองได้ไม่ต้องมาช่วยฉันหรอกนายไปช่วยคนอื่นเถอะนายเป็นหัวหน้าทีมนะซึ่งตอนนี้ทุกคนดูไม่ปกติแล้วพอคริสโตเฟอร์เดินออกมาจากห้องที่เซล่าอยู่อ่ะแซกก็เข้ามาเชิงขู่คริสโตเฟอร์ว่านายทำแบบนั้นทำไมนายก็รู้ว่าฉันน่ะตามหาตัวเซล่านายคิดว่านายเป็นหัวหน้าทีมจะสั่งยังไงก็ได้เหรอเหตุการณ์บนยานน่ะวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆเด็กๆเริ่มชกตีชกต่อยกันเพราะแย่งหญิงรุนแรงไปถึงเอาเหล็กมาฟาดหัวกันครับคริสโตเฟอร์ที่เป็นหัวหน้าทีมก็เข้ามาห้ามซึ่งตัวเขาเองก็น็อตหลุดเหมือนกันเขาชกเด็กคนนึงเพื่อหยุดเหตุการณ์ในครั้งนี้หลังจากนั้นเขาก็เรียกทุกคนประชุมที่ห้องนั่งเล่น
แล้วทุกคนไปเจอฉันที่ห้องนั่งเล่น
คริสโตเฟอร์ออกกฎว่าทุกคนนะห้ามต่อสู้กันแล้วพอไม่กินน้ำสีฟ้าหลายๆคนก็ไม่ยอมทำงานของตัวเองไม่มีใครสนใจที่จะซ่อมยานเลยด้วยซ้ำเด็กๆก็เลยพูดกันว่าแล้วจะทำไปทำไมก็ไม่อยากทำนี่หว่าบางคนก็บอกว่าไม่อยากทำงานในห้องระบบครับเพราะมีข่าวลือว่ามีเอเลี่ยนอยู่ในนั้นแล้วไอเอเลี่ยนตัวนี้เข้ามาพร้อมกับริชาร์ดกับคริสโตเฟอร์มันเหมือนเป็นอารมณ์แบบม็อบเล็กๆเกิดขึ้นแล้วอะเด็กผิวสีกับแซกนำทีมให้เด็กคนอื่นนะครับคิดนอกภารกิจคือช่างแม่งอะจะสนภารกิจทำไมอะในเมื่อถึงตอนนั้นอะเราก็ตายห่าอยู่ดีแซกเลยเริ่มแสดงตัวเป็นใหญ่ครับอ้างว่ามีเอเลี่ยนอยู่บนยานเขาบอกให้คริสโตเฟอร์หุบปากซะนายเอาแต่สั่งให้คนอื่นนะทำนั่นทำนี่ไม่มีใครสนกฎบ้าๆนั่นแล้วแซกมันเหมือนพยายามสร้างความกลัวให้หมู่คนครับมันบอกว่าทุกคนน่ะต้องสู้กับเอเลี่ยนแต่การที่จะทำแบบนั้นได้เราต้องมีพละกำลังเพราะฉะนั้นทุกคนต้องกินให้เยอะใครเห็นด้วยก็มากับฉันคริสโตเฟอร์ก็รู้ในทันทีว่าแซกพยายามหลอกให้คนอื่นกลัวแต่ก็เท่านั้นแหละครับหลายคนแม่งเชื่อแซก หลังจากนั้นคริสโตเฟอร์กับทีมก็เข้าไปในห้องระบบแต่ก็ไม่เจอเอเลี่ยนนะแต่พอถึงตาที่แซกกับเด็กผิวสีเข้ามาเช็คที่ห้องระบบอ่ะพวกเขากลับวิ่งหน้าตาตื่นแล้วบอกว่าเอเลี่ยนมันอยู่ข้างใน ซึ่งเด็กคนอื่นก็เชื่อมันครับเขาเลยตั้งทีมเพื่อล่าเอเลี่ยนณตอนนี้นะแต่แซกอะเหมือนเป็นหัวหน้ากลุ่มคนใหม่ซึ่งมีกำลังคนมากกว่าคริสโตเฟอร์ด้วย ส่วนทีมของคริสโตเฟอร์นะครับพยายามจะซ่อมกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นพอซ่อมเสร็จเขาก็ได้รู้ความจริงว่าแซกกับเด็กผิวสีมันร่วมมือกันแซกสั่งเพิ่มกำลังไฟฟ้าขณะที่คริสโตเฟอร์กับริชาร์ดอยู่นอกยานพอไฟกำลังสูงมากๆอ่ะริชาร์ดที่จับสายไฟอยู่เลยโดนไฟดูดตายครับแปลว่าแซกอ่ะมันคือฆาตกรแล้วก็มีผู้สมรู้ร่วมคิดเป็นเด็กผิวสีแต่ทีมของคริสโตเฟอร์ก็ตัดสินใจกันว่าเราจะทำเงียบๆทำเนียนๆไปก่อนประมาณว่าถ้ามีโอกาสค่อยเอาเรื่องนี้มาบอกให้ทุกคนรู้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพอทุกคนรู้จะเชื่อมันหรือเปล่านะในวันนั้นเองไม่รู้อะไรโดนใจคริสโตเฟอร์กับเซราทั้งสองคนก็เลยป่ามปามกันพอป่ามปามจนทั้งสองคนหลับกันไปนะครับก็มีเหมือนเสียงกลิ่งดังขึ้นแซกก็เป็นคนมากดเองแซกก็ชวนทั้งสองคนมากินข้าวครับเหตุผลที่มาชวนก็ง่ายๆไอ้ตาแซกมันต้องการบอกให้รู้ว่าตอนนี้เขาใหญ่กว่าคริสโตเฟอร์แล้วกฎก็คือทำตามใจตัวเองอยากทำงานในตอนที่อยากทำในแบบที่อยากทำเหมือนแบบอวดว่าข้าใหญ่อะที่ห้องอาหารนะครับอันนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่คริสโตเฟอร์จะเปิดวิดีโอให้ทุกคนดูทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าตาแซกเนี่ยคือฆาตกรส่วนไอ้แซกมันก็ฉลาดครับมันอ้างว่ามันทำเพื่อปกป้องทุกคนมันบอกว่ามันเห็นเอเลี่ยนในตัวริชาร์ดก็เลยจำเป็นต้องฆ่าริชาร์ดดูมันซิมันบิ้วเก่งไหมแล้วมันยังพูดต่ออีกว่าไม่แน่นะตอนนี้เอเลี่ยนอาจจะอยู่ในตัวคนไหนก็ได้ผสมกับจิตใจเด็กๆที่เปราะบางเลยไม่มีใครสนใจความจริงที่คริสโตเฟอร์พยายามบอกครับสำหรับแอดนะตรงนี้แม่งแบบบ้าจี้เชื่อไปหน่อยเชื่อง่ายเกินเด็กๆพอเด็กๆได้ฟังแซกพูดนะครับมันก็เริ่มไล่ล่ากันเองจับแพะแล้วก็ป้ายว่าคนนั้นเอเลี่ยนคนนี้เอเลี่ยนใครมีคำถามหรือคิดต่างก็จะถูกสงสัยว่ามีเอเลี่ยนแล้วก็ถูกกระทืบจนตายทีนี้ใครมันจะไปกล้าขัดไอ้แซกนึกออกปะมันเหมือนโดนยัดข้อหาครับ คริสโตเฟอร์ต้องการจะหยุดเรื่องบ้าๆนี่แต่เพื่อนคนอื่นบอกว่าเราอะสู้เขาไม่ได้หรอกเขามีกำลังคนมากกว่ามีดเหล็กอะไรเขาก็มีส่วนเรามีแค่มีดอันกระจิ๋วหลิวถ้าจะสู้ต้องมีอาวุธเซล่าเลยนึกคำที่ริชาร์ดบอกได้ว่าคริสโตเฟอร์เคยเจอห้องอาวุธแต่ตอนนั้นเขาไม่รู้ก็คือห้องลับเมื่อต้นเรื่องนั่นแหละครับคริสโตเฟอร์พยายามเข้าไปในห้องหลังกำแพงเพื่องัดห้องอาวุธแต่งัดยังไงก็งัดไม่ออกครับและพอดีมีเด็กของแซกมาพอดรักกันตรงนี้ลูกน้องเลยเอาไปรายงานแซกว่าได้ยินเสียงแปลกๆมาจากหลังกำแพงส่วนณขณะนั้นนะครับคริสโตเฟอร์ก็คลานออกมาแล้วเพื่อไปเอาอุปกรณ์งัดกว่าจะมาถึงพวกของแซกก็มาถึงก่อนคริสโตเฟอร์ครับแล้วด้วยกำลังคนที่เยอะกว่าแซกเลยงัดห้องลับจนเปิดออกภายในห้องนั้นนะครับเขาเจอกับปืนมากมายณตอนนี้พวกของแซกกลายเป็นมีทั้งกำลังคนและปืน โอกาสชนะของทีมคริสโตเฟอร์เนี่ยเรียกว่าเท่ากับศูนย์ครับขณะลูกทีมของคริสโตเฟอร์สองคนนะยังแปรพักเลยเพราะรู้ว่าสู้ไม่ได้หรอกที่ห้อง control เซล่าคริสโตเฟอร์กับน้องผู้หญิงผิวสีปรึกษากันว่าจะฆ่าแซกยังไงคริสโตเฟอร์ก็บอกว่าให้เราอ่ะแกล้งทำเป็นพวกเขาถึงเขาจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับแต่น่าจะเปิดโอกาสให้คริสโตเฟอร์เอามีดเล็กเนี่ยไปแทงไอ้แซกได้พอคุยกันจบนะครับกองทัพของแซกก็เข้ามารวบตัวคริสโตเฟอร์ในทันที พอเซล่าเห็นแบบนั้นนะครับก็อยากช่วยคริสโตเฟอร์เขาเลยบอกกับแซกว่าฉันน่ะอยากจะอยู่เคียงข้างนายอยู่กับนายพูดเชิงอ่อยนิดๆนะครับแต่แซกก็ตอบกลับมาว่าแต่ตอนเนี้ยฉันไม่ได้ต้องการเธอแล้วว่ะมุกอ่อยของเซล่าก็เลยไม่ได้ผลนะครับในวินาทีนั้นเองน้องผู้หญิงผิวสีก็ออกมาตะโกนด่าทุกคนว่าพวกแกมันบ้าไปแล้วหรือไงทำไมทำแบบนี้พวกนายทำไมไม่ใช้เหตุผลกันบ้างใช้แต่กำลังไอเด็กผู้ชายผิวสีที่เป็นลูกน้องของแซกนะครับก็รำคาญอีผู้หญิงคนนี้เขาเลยเหนี่ยวไกยิงเธอ
แล้วแล้วช่วยกันคิดแผน
หลังจากนี้ความบ้าก็ยกระดับไปอีกขั้นครับแซกเลยหันปืนมายิงคริสโตเฟอร์แต่คริสโตเฟอร์ก็หนีได้ทันพร้อมกับเซล่าตอนนี้จะเป็นอารมณ์ hide and seek เล่นซ่อนแอบอะไรประมาณนั้นครับพระเอกนางเอกอ่ะคลานไปหลบในท่อแซกก็ไล่ยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเข้าไปแล้วก็ให้เด็กผู้ชายผิวสีอีกคนอ่ะตีโอบจากอีกทางเด็กคนนี้เจอคริสโตเฟอร์กับเซล่าช่วยลุมกันจนตายพอฆ่าไอเด็กคนนี้ได้เสร็จอ่ะคริสโตเฟอร์เลยเอาปืนมานะครับเพื่อเอาไปยิงสู้กับแซกแต่ตาแซกเนี่ยมันยิงแม่นกว่าเขาว่ายิงปืนของคริสโตเฟอร์จนแตกตอนนี้พระเอกนางเอกได้แต่วิ่งหนีครับวิ่งไปห้องนึงก็ล็อกห้องนึงส่วนไอ้แซกเดินมาก็แค่ยิงกลอนประตูให้มันแตกแล้วก็ถีบเข้าไปพระนางของเราหนีจนไปถึงห้อง airlock คือถ้าเปิดห้องนี้แรงดันอากาศจะดูดทุกอย่างออกไปด้านนอกมันเป็นห้องที่ระหว่างอวกาศกับตัวยานและทั้งสองคนเลยตัดสินใจกันว่าจะล่อแซกมาที่นี่ซึ่งมันก็ได้ผลครับแซกกำลังถูกดูดออกนอกอวกาศเซล่าเลยถีบซ้ำให้มันกระเด็นออกไป หลังจากเรื่องราวสงบ เด็กๆก็ตัดสินใจกันว่าพวกเขาจะไม่ดื่มน้ำสีฟ้าอีกแล้ว ส่วนจะทำอะไรตอนไหนชอบไม่ชอบยังไง พวกเขาจะเลือกการโหวตอารมณ์ประมาณใช้ประชาธิปไตยแก้ปัญหาครับ หลังจากนั้นอีก เจ็ดสิบ กว่าปี พวกเขาก็เดินทางมาถึงดาวดวงใหม่ ที่เป็นความหวังของมวลมนุษย์ แล้วภาพยนตร์ก็จบที่ตรงนี้ครับ ถ้าชอบคลิปสปอยหนังอย่าลืมกดไลค์กด sub ทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะครับ มันจะได้ช่วยดันช่อง ช่วงนี้ช่องแอดไมล์คนดูน้อยมากๆ ยังไงฝากทุกคนทิ้งคอมเมนต์กดแม่งทุกอย่างกดอะไรได้กดให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคน สวัสดีครับ